ดีๆให้กับผู้คนให้รับรู้ว่าการที่เราส่งต่อหรือว่าเราการให้ที่โดยไม่หวังผลเนี่ยผลลัพธ์นั้นมันจะมานะคะ การที่แม่มัดมาไลฟ์หรือมาให้ข้อมูลนะคะแม่มัด ก็แล้วแต่ใครจะตื่นรู้หรือไม่ตื่นรู้นะคะ ใครกินอะไรได้อย่างนั้นนะคะ ใครทำอะไรได้อย่างนั้น ผลลัพธ์นั้นตัวคุณรู้เองนะคะ แต่ว่าของแม่มัดผลงานนะคะหลักล้านกำลังจ่อมาหลายชิ้น เพราะฉะนั้นแม่มัดต้องแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองค่ะ แม่มัดก็ใครตื่นรู้ก็ฟัง ใครไม่ตื่นรู้ก็แล้วแต่นะคะนะวันนี้ก็ มาสดๆรีบๆนิดนึงนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ SMC ทำไมต้องมีไลฟ์โค้ชหรือว่าทำไมตอนนี้เห็นไลฟ์โค้ชเยอะมากนะคะ เพราะว่าช่วงมันก็มีมาตั้งนานต่างประเทศเขาก็ใช้ครูหรือโค้ชในการกำกับนะคะ เกมชีวิตหรือว่าเกมในการทำงาน อย่างพวกขายประกันพวกขายรถพวกนี้เขาต้องใช้พลังนะ ใช้เป้าหมายมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ การทำงานนะคะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนบวกกับการ ทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่ คิดว่าทำไมไลฟ์โค้ชเยอะจังนะคะ เขาไม่เข้าใจก็เรื่องของเขา แต่ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องมีนะ อย่างนักมวยแม่มัดอยู่ในวงการมวยใช่ไหมเวลาคุณซ้อมมามีโค้ชเนี่ยมีโค้ชครูหรือโค้ชเนี่ยซ้อมมานะคะ เหมือนกันภาษาอังกฤษเขาเรียกโค้ชภาษาไทยเรียกว่าครูจบนะเข้าใจตรงกัน <laughs> คำว่าครูหรือโค้ชนะคะ แล้วแต่คุณถนัดนะคะ อย่างแม่มัดเนี่ยสายแม่มัดเป็นสายมวยใช่ไหมคุณซ้อมมาคุณจะชกแชมเปี้ยนหรือว่าแชมป์อะไรต่างๆ คุณซ้อมมาเป็นเดือนเป็นปีนะคะ คุณซ้อมมาพอขึ้นเวทีคุณชกอ่ะคุณเจอคู่ต่อสู้อ่ะคุณอยู่ในเวทีหนึ่งคุณตื่นเต้นละสองคุณไม่รู้ละคุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับการต่อยที่จะเอาชนะอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้นะคะ การที่อย่างปาเกียวที่เขาชกชนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะต่อยต่อยต่อยอย่างเดียวนะมันต้องมีสมองด้วยนะคะ อย่างปาเกียวเขาคิดเกมไม่งั้นเขาไม่ต่อยกับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่กว่านะคะ ไม่งั้นไม่ต่อยคู่ต่อสู้ที่แบบ แข็งแรงกว่าเขาได้นะคะ เขาต้องฉลาดนะคะ แล้วในการต่อยในการเล่นเกมเขา play เกมนะคะ เล่นเกมในการต่อยครั้งนั้น เหมือนกับหลายคนที่พูดว่าในการทำงานของเราอ่ะ เราต้องเอามาเล่นเกมนะ คุณอย่าแบบเครียดจัดนะ เครียดกับจัดกับสิ่งนั้นนะ แล้วคุณจะไม่ได้นะคะ คุณต้อง play เกมนะคะ คุณต้องเล่นกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการทำงานของคุณอ่ะ คุณต้องเล่นกับเกม แล้วคุณก็ต้องมีครูหรือมีโค้ชอย่างเช่นนักมวยนะคะ นักมวยเวลาต่อยมวยเนี่ยเขาอยู่ในเวทีเขาจะไม่รู้นะคะเขาก็จะต่อยต่อยต่อยจะต่อยตรงนั้นทำไมต้องมีครู เพราะว่าครูหรือโค้ชที่อยู่มุมเนี่ยเขาจะเห็นว่าต่อยอย่างเงี้ยมันพลาดแน่นอนทำอย่างนี้คุณพลาดคุณต้องแก้เกมอย่างนี้ คุณต้องแก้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 อย่างนี้ ต่อยอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องแก้อย่างนี้ คุณต้องออกหมัดนี้ คุณต้องเขาเห็นคู่ต่อสู้ ซึ่งคุณอยู่ในเกม คุณเล่นเกมอ่ะคุณจะไม่เห็นความพลาดของคู่ต่อสู้นึกออกไหมคุณจะไม่เห็นว่าจุดอ่อนของคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหน แต่ครูหรือโค้ชเขาอยู่หัวมุมเขาเห็น เพราะฉะนั้นเขาจะสั่งคุณได้ คุณทำตามครูหรือโค้ชแล้วคุณถึงจะได้รับผลลัพธ์ แต่มีบางคนเหมือนกันที่แบบชกโดยที่ไม่ฟังคู่ต่อสู้ ฉันเก่ง ฉันซ้อมมาเยอะ ฉันเชี่ยวชาญ แล้วฉันนู่นนี่นั่นในที่สุดผลก็ออกมาแพ้เห็นไหมคะ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีครูหรือโค้ชเช่นเหมือนแม่มัดเหมือนกันแต่แม่มัดเป็นคนที่อยากมีครูหรือโค้ชนำทางนะคะเพราะว่าแม่มัดลุยมาแล้วมันเหนื่อยมันเราไม่เห็นลู่ทางหรือว่าเราไม่มีประสบการณ์เราจะสามารถใช้ทางลัดได้โดยใช้ครูหรือโค้ชนะเป็นผู้นำในการ สอนเราในการแนะนำทางเรานะคะแม่มัดส่วนแม่มัดเองอะแม่มัดจะชอบมากนะคะการมีครูมีโค้ชไม่งั้นแม่มัดก็ไม่มา take คอร์สหลายๆคอร์สนะคะกับครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็นะคะเดี๋ยวก็จะมีไปอีกนะคะแล้วก็ ครูหรือโค้ชนี่แหละเขาจะนำพาคุณนะคะไปถึงเป้าหมายของคุณและไปถึงเส้นชัยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณอยู่ใน flow ของจักรวาลขอบ รู้รักรักตัวเองขอบคุณตัวเองนะคะกตัญญูนะรู้รักขอบคุณกตัญญูตื่นเต้น ตื่นรู้แล้วก็ตื่นเต้นนะคะละลิกละลีอยู่ในคลื่นของจักรวาลแล้วคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเสร็จแล้วนะคะคุณต้องนั่งสมาธินะคะเพื่อเอา flow เนี้ยนะคะเพื่อสั่งจักรวาลให้ช่วยทำงานให้นะคะ คุณต้องมีสมาธิสั่งจิตนะคะรู้จิตรู้สตินะคะรู้สติควบคุมจิตคุณต้องสั่งจิตคุณให้ได้นะการทำงานนะคะที่ง่ายๆสายเสกนะคะคุณต้องสามารถที่จะสั่งจิตคุณให้ได้ถ้าเป็นศาสนาพุทธนะคะถ้าเป็นสายสั่งจิตเสกจิตดูจิตนะคะเป็นสายหลวงพ่อปราโมทนะคะหรือว่าพระเจ้าคุณธรรมธรที่แม่มัดไปเป็นลูกศิษย์อยู่นะคะเจ้าคุณธรรมธรนะคะที่ แสงธรรมส่องชีวิตนะคะหรือว่าตอนนี้เป็นวัดพุทธแสงธรรมนะคะตรงสระบุรีนะคะก็คือคุณต้องรู้จิตตัวเองคุณต้องสามารถที่จะควบคุมจิตตัวเอง control จิตตัวเองได้ทุกเมื่อนะคะคุณต้องสามารถกำกับจิตตัวเองอย่าปล่อยจิตตัวเองไปเรื่อยไปเปื่อยเพราะฉะนั้นนะคะมันจะไม่โฟกัสที่เป้าหมายไม่โฟกัสที่รวดเร็วนะคะในการนั่งสมาธิแม่มัดไปเร็วมาเร็วนะคะในการนั่งสมาธิสั่งจิตเสกจิตของตัวเองเนี่ยคุณสามารถที่จะนั่งสมาธิแล้วก็ flow กับจักรวาลแล้วก็สั่งจักรวาลก่อนนอนจิตเรา1ชั่วโมงคุณต้องรับเรื่องดีๆเท่านั้นเข้ามาในจิตของคุณจิตใต้สำนึกของคุณทำงานตลอด24ชั่วโมงถูกต้องหรือไม่นะคะคุณสามารถที่จะสั่งจิตตัวเองนะคะเสกจิตตัวเองทำงาน ตลอด 24 ชั่วโมงก่อนนอนคุณสามารถสั่งตัวเองเลยนะคะวันนี้ครูบอลเขาเสกจิตสั่งจิต พูดในหัวข้อการสั่งจิตตัวเองให้มีเป้าหมายที่ใหญ่นะคะการที่เป็น millionaire คุณจะเป็น millionaire ได้คุณจะต้องมี100 ล้านขึ้นไปนะคะสำหรับแม่มัดบอกเลยไม่ยากเพราะว่าในการโฟกัสของแม่มัดแม่มัดบอกเลยแม่มัดโฟกัสแต่เงิน1ล้านบาทแต่เป็น1ล้านบาท US นะคะแม่มัด love ดอลลาร์มากๆนะคะ I'm very very I am millionaire นะ I'm very very love dollar นะคะรักมากๆแล้วเวลาแม่มัดเสกเนี่ยแม่มัดจะเห็นเงินดอลลาร์เท่านั้น1ล้านบาทนะปึงปังปึงปังมานะคะแม่มัดมีแค่ ดอลลาร์10 ล้านนะคะ10 ล้านมันก็เป็นเท่าไหร่10 ล้านคูณ30นะคะ ก็1 ล้านเท่ากับ30 ล้านใช่ไหม1 ล้านเท่ากับ30 ล้านตอนนี้เงินดอลลาร์ประมาณ30นะถ้า10 ล้านก็เป็นเท่าไหร่ก็100 กว่าล้านแล้วก็ millionaire แน่นอนง่ายๆสบายๆเห็นไหมแล้วก็การเสกของแม่มัดในการเห็นดอลลาร์ปรากฏนะคะแม่มัดก็จะได้งานที่แบบ งานนะเสกมันมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นญาตินะคะเป็นญาติของญาติเป็นหลานของพี่เขยอย่างเงี้ยไม่เคยรู้จักกันแต่ว่าไม่เคยดีลงานไม่เคยอะไรเลยนะคะหลังจากที่แม่มัดมาเรียนสายเสกนะคะอยู่ๆก็มาดีลงานขายที่ดินการงานเขาก็ส่งงานใหญ่มาให้เขาเป็นทำอยู่แถวระยองนะเขาก็ได้เจอนักธุรกิจนักธุรกิจนายหน้าเกาหลีอะไรเงี้ยเป็นงานใหญ่เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งแม่มัดอยู่สายแบงค์เข้าใจไหมแม่มัดอยู่สายแบงค์แม่มัดอยู่สายแบงค์แม่มัดทำงาน อีกลายหนึ่งของแม่มัดก็คือโปรโมเตอร์ทำงานเกี่ยวกับ boxing ทำงานเกี่ยวกับมวยใช่ไหมตอนนี้แม่มัดมาจับลายอุตสาหกรรม นะซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกันเลยแต่ว่างานไหนเข้ามาแม่มัดก็รับได้เพราะว่าแม่มัดจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมแม่มัดโฟกัสไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นทุกงานนะคะและแม่มัดก็จะเป็น consult ที่ดีให้กับนักธุรกิจหลายคนนะคะแม่มัดก็จะสามารถที่จะแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับ หลายๆคนไม่ว่าจะทั้งลายธุรกิจลาย boxing ลายทุกอย่างนะคะแม่มัดสามารถที่จะเป็น the trainer ได้นะคะให้กับเป็น consult ให้กับหลายๆธุรกิจนะคะเป็นที่ปรึกษานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นงานทุกงานที่เข้ามาแม่มัดสามารถรับมือได้แล้วก็ทำได้ตอนนี้นะคะตอนนี้กำลังร่างหนังสือสัญญาอยู่นะคะก็ใกล้จะจบแล้วนะ ที่จะทำโรงงานหรือโรงงานเหล็กที่ฟิลิปปินส์นะคะแล้วงานนี้พอแม่มัดสั่งจิตได้เนี่ยตัวแม่มัดเปลี่ยนเองนะคะตัวแม่มัดเปลี่ยนเองสามารถเอางานนี้ไปให้กับสามีที่อยู่ฟิลิปปินส์ได้ด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ สามีก็ดีลแค่ดีลบริษัทซึ่งเป็นบริษัทเพื่อนของเพื่อนเขาเนี่ยนะคะที่เป็นใหญ่เลยสามารถรับงานก่อสร้างได้ที่ฟิลิปปินส์สามารถรับงาน เป็นโคตรเป็นของจังหวะนะเป็นโคตรของโคตรจังหวะ <laughs> ต้องบอกงี้เกาหลีก็ชอบไปลงทุนที่ฟิลิปปินส์ด้วยนะคะเกาหลีเนี่ยชอบเพราะว่าฟิลิปปินส์แบบ นึกออกปะเป็นบริษัทเป็นประเทศที่เปิดอ่ะเพราะฉะนั้นเกาหลีก็ชอบไปลงทุนที่นั่นเขากำลังมี plan ก่อสร้างทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ job ต่อไปแล้วบริษัทที่แม่มัดกำลัง deal job แรกเนี่ยก็เขาสามารถก่อสร้างรับ เป็นบริษัทใหญ่เลยรับได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายมากนะคะต่อไปเนี่ยเห็นไหมสายเสกสายจักรวาลนะเป็นสายที่ทำงานง่ายๆง่ายๆง่ายๆนะคะแค่ก่อนนอนคุณโฟกัสตัวเองแบบสบายๆด้วยจิตที่แบบ สบายนะคะเป็นจิตที่สบายคุณแค่บอกว่าฉัน I am millionaire นะ I am millionaire เมื่อคืนครูเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์แต่ก็ฟังครูบอลนะคะฟังครูบอลมา 2-3 รอบการที่แม่มัดจะมาไลฟ์ครั้งหนึ่งอ่ะแม่มัดก็ฟังครูมาหลายรอบนะก่อนที่จะมาไลฟ์ออกมาคลิปหนึ่งอ่ะไม่ใช่ฟังครั้งเดียวนะคะฟังรอบหนึ่งรอบสองนะคะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็ฟัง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 อยู่นั่นแหละนะคะ ฟังครูบอลกับครูแอดดี้น่ะเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนก๊อปปี้ครูบอลกับครูแอดดี้ตลอดเลยนะคะเพราะครูเขาบอกว่าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้อง อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลที่สำเร็จนะคะแม่มาใกล้ชิดมากนะฟังตลอดนะคะฟังตลอดเวลานะคะไม่คลิปใดก็คลิปหนึ่งนะคะแล้วก็ฟังช่วงนี้ฟังคลิปที่จะมาส่งการบ้านก่อนนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะย้อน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 ฟังนะคะฟังจนมัน ตื่นรู้ทุกอนูรูขุมขนของแม่มัดนะคะแม่มัดก็จะฟังฟังฟังนะคะ ตลอดนะคะก็ทำไมถึง SMC รู้แล้วเนาะก็11นาทีละเดี๋ยวต้องขึ้นไปทำงานละทำ28:20แล้วเนี่ยทำไมถึง SMC รู้แล้วนะคะ SMC เพื่อที่จะให้มีครูหรือมีโค้ชมากำกับคุณเพื่อให้คุณเร่งไปถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนระหว่างทางคุณจะเขวนู่นนี่นั่นแต่คุณมีครูหรือโค้ชคอยตบคุณนะคะคอยตบคุณให้ถึงลู่ให้ถึงเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองนะคะวันนี้นะคะให้ทุกคนนะคะคงจะตื่นรู้เกี่ยวกับทำไมต้องมีครูมีโค้ชมีใครหลายๆคนที่มาไลฟ์เป็นครูเป็นโค้ชนะ น่าจะเข้าใจกันแล้วนะคะคุณ น่าจะเข้าใจกันแล้วคำว่าครูหรือโค้ชนะคะก็แล้วแต่ใครอยากจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่คุณนะคะถ้าคุณมีคุณสำเร็จเร็วคุณจะมีไหมนะคะแล้วแต่วันนี้นะคะขอแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ถึงเป้าหมายที่รวดเร็วนะคะเจอกันที่เท่าไหร่ดี100 ล้านสวัสดีค่ะ